วิริยังเธอจะเลือกอันไหนหลวงพ่อบอกว่าเลือก 90% ไม่เอาละ 2% เอาไว้ คือว่าการทำสมาธิเนี่ยเราจะต้องสร้างพื้นฐานก่อนถ้าไม่สร้างพื้นฐานก่อนแล้วมันล้มเหลวแบบเดียวกับการมาสร้างบ้าน ถ้าไม่ตีเข็มซะก่อนแล้วไปสร้างมันก็ยุบหมดมันเหลวแต่ว่าถ้าสร้างเสาเข็มเอาไว้แล้ว อีก9 ปี 10 ปีมาต่อก็ไม่มีปัญหาพลังจิตก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราทำในเบื้องต้นแล้วดีแล้วมันจะขยับขึ้นเองมันจะขยับขึ้นเองและขยับขึ้นเองโดยอัตโนมัติแต่ว่าทำให้ถูกว่าสัมมาสมาธิถ้ามิจฉาสมาธิกี่หมื่นปีก็ไม่ งไม่นิ่ง มันไม่ได้อะไรนะแต่ทีนี้ถ้าเราทำสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิคือหนทางกลางที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ภาวิโตพหุลีกโตทำให้มากเจริญให้มากอภิญญายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งสัมโพธายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ดีนิพพานายะจะเป็นไปเพื่อนิพพานเดินทางไปได้เลยเพราะว่าเราจับกระแสหนทางได้แล้วก็คือพลังจิตพลังจิตนั้นเปรียบเหมือนกับเราไปเรียนหนังสือเมื่อเราไปเรียนหนังสือแล้วมันไม่ไปไหนหรอกอยู่กับเราไปจนตาย